มัยที่ ห้า ค่ะ ก็ได้จับมือนะคะกับเครือข่ายสุขภาพจัดอบรมค่ะการพัฒนาผู้ดูแลนะคะระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ ศูนย์อนามัยที่ ห้า นครราชสีมาค่ะ ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ หก ขอนแก่น ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด อุบลราชธานี และสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ เก้า ถึง สิบสอง ค่ะ ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการควบคุมดูแลระบบบำบัดน้ำเสียของโรงพยาบาลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลนะคะ ระบบบำบัดน้ำเสียของโรงพยาบาล ทั้งในและนอกกระทรวงสาธารณสุขจำนวนมากค่ะ จำนวนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เข้าร่วมกันรับฟังค่ะที่โรงแรมเฮอร์มิเทจรีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดนครราชสีมา โดยศูนย์อนามัยที่ ห้า นครราชสีมาค่ะ ในฐานะองค์กรหลักด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ได้เล็งเห็นค่ะถึงปัญหาการจัดระบบน้ำเสียของโรงพยาบาล จึงได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการระบบนะคะบำบัดน้ำเสียในโรงพยาบาลขึ้น เนื่องจากน้ำเสียที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลค่ะ ทั้งนี้เนี่ยมาจากการรักษาผู้ป่วย การใช้ห้องน้ำ รวมไปถึงบ้านพักของเจ้าหน้าที่ อาจมีการนะคะปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อโรคหลายชนิดต่างๆ ถ้าไม่มีการที่จะระบบจัดการที่ไม่เหมาะสมนะคะ อาจจะส่งผลให้กระทบได้โดยตรงนะคะ ต่อสุขภาพของประชาชน ดังนั้นค่ะจึงต้องจัดการน้ำเสียอย่างเป็นระบบ เพื่อรวบรวมน้ำเสียเข้าสู่ระบบบำบัดค่ะ และให้คุณภาพของน้ำที่ทิ้งตามมาตรฐานที่กฎหมายได้กำหนด ซึ่งโครงการนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการขับเคลื่อน แผนยุทธศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ แห่งชาติฉบับที่ สอง ที่มีลงนามนะคะบันทึกความร่วมมือ ระหว่างอธิบดีกรมนะคะทั้ง สาม กรมด้วยกัน ได้แก่กรมควบคุมมลพิษ กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น และกรมอนามัย เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา เพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ ควบคุมระบบบำบัดน้ำเสียในโรงพยาบาลของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และที่สำคัญค่ะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคที่อาจจะปนเปื้อนมากับน้ำเสีย และเป็นการป้องกันการเกิดมลพิษด้านสิ่งแวดล้อมต่อชุมชนข้างเคียงอีกด้วยค่ะ
อ่ามันจะมีอยู่สามประเภทนะครับก็คือเขาเรียกว่าน้ำเสียชุมชน น้ำเสียอุตสาหกรรม น้ำเสียเพื่อการเกษตร ฉะนั้นโรงพยาบาลเนี่ยมันอยู่ในข่ายของน้ำเสียในชุมชน เหมือนกับน้ำเสียเมือง นะฮะมันอยู่ในข่ายเดียวกันตามกฎหมายก็คือการเป็นน้ำเสียชุมชน เพราะฉะนั้นน้ำเสียชุมชนมันก็คือเป็นน้ำที่เกินจากการขับถ่าย ของคนนี่เอง แต่ของโรงพยาบาลนี่คือส่วนหนึ่งก็คือมันก็จะมีน้ำที่เกิดจากการบริการในการรักษา เช่น พวกสารคัดหลั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลือดเป็นน้ำเหลืองอะไรต่างๆ มันก็ต้องปะปนมาถูกไหมครับ ห้องน้ำห้องส้วมที่เขาได้ใช้ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ดูแล ญาติคนไข้อะไรต่างๆเราก็พยายามดึงทั้งหมดแม้กระทั่งบ้านพักในโรงพยาบาลนี้เราก็ไม่ได้
ครับท่านผู้ชมครับทางจังหวัดนครราชสีมานะครับเขาก็ได้มีการเร่งรณรงค์นะครับดึงเครือข่ายองค์กรท้องถิ่นนะครับหันมากินผลไม้แทนกาแฟและขนม